ผู้ติดตามครบพันต้องการเปิดตะกร้าทำนายหน้า แนะนำอย่าเพิ่งไปผูกบัญชีกับ TikTok Seller ไม่งั้นคุณอาจจะเจอแบบนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ TikTok ของเรา เราต้องการจะทำนายหน้า และทีนี้ปรากฏว่าขึ้นคุณไม่สามารถผูกบัญชีการตลาดใดๆในช่วงระยะเวลาการทดลองนี้ได้ ถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ น้ำรู้เลยว่าคุณกำลังผูกบัญชี TikTok ของคุณกับแอป TikTok Seller ซึ่งก็คือแอปตัวนี้นี่เอง แนะนำนะคะ ถ้าหากคุณมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้ว แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปผูกบัญชี TikTok ของเราเข้ากับบัญชีแอป TikTok Seller เพราะว่ามันจะขึ้นแบบนี้ และทีนี้เราจะไม่สามารถทำนายหน้าได้ หรือเราสามารถทำได้แต่ เราจำเป็นจะต้องขายสินค้าให้ครบ 500 รายการ แล้วก็มีบัญชี ร้านค้าของเราจะต้องเปิดมานานกว่า 60 วันหรือ 180 วัน ถึงจะมีสินค้าโชว์ในหน้าโปรไฟล์ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดแอป TikTok Seller นะคะ ไม่จำเป็นเลยโอเค ถ้าหากเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้ว และทีนี้ไม่ให้ไปดาวน์โหลด หรือว่าไปผูก บัญชี TikTok เข้ากับแอป TikTok Seller และจะให้ทำยังไง หลายคนจะถามแบบนี้ใช่ไหมคะสำหรับน้ำจะให้ทุกคนเนี่ยทำง่ายๆเลยก็คือให้เราเข้าไปที่ TikTok ค่ะ ถ้าหากเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วนะคะ ให้เราไปที่ TikTok แล้วก็ให้เราไปที่ด้านล่างโปรไฟล์ขวามือ และทีนี้ก็ให้เราทำการเปิดตะกร้า TikTok Shop ตะกร้าในหน้าให้ขึ้นแบบนี้ก่อน และก็ให้เรามาที่หัวข้อตะกร้า กดแตะไป และเราจะเห็นหน้าตาเริ่มธุรกิจบน TikTok Shop และก็จะมีตัวเลือกสีแดงๆหรือว่าสีเทา คำว่าเริ่มกันเลย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนกดไปที่ตัวนี้แหละค่ะคำว่าเริ่มกันเลย กดแตะเข้าไปเลย พอเรากดแตะเข้าไปนะคะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ เราได้หน้าตาที่จะสามารถเข้าไปดูสินค้าไปเพิ่มสินค้าได้เลย โดยที่ไม่ติดว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาการทดลอง โอเคเนาะ ทีนี้พอเราได้หน้าตาแบบนี้ก็ให้ท่านผู้ชม เลือกไปที่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดเพิ่มข้อมูลติดต่อไปเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ สะดวกตอนไหนเราก็กดเพิ่มข้อมูลติดต่อตอนนั้นได้เลย หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาสินค้าที่เราต้องการจะเป็นนายหน้าขายสินค้าตัวนั้น สมมติว่าเราอยากจะขายอะไรครีม เราก็ไปหาครีมแล้วก็เพิ่มครีมเข้าไปที่โชว์แคสอะไรน้ำอ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะคะ และทีนี้ครีมตัวนั้นของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรา และเราก็สามารถอัปโหลดวิดีโอ สามารถไลฟ์สดแล้วก็เพิ่มตะกร้า เพื่อที่จะไลฟ์ขายครีมหรือว่าทำนายหน้าขายครีมได้เลย และทีนี้พอเรามียอดค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องการจะถอน เราก็เข้ามาที่ TikTok เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ จะมีตัวให้เรากดนะคะ ตัวนั้นยังไม่เจาะแต่น้ำจะขออธิบายก่อน ทีนี้พอเราเข้ามามันก็จะมีคำว่า ถอนยอดเงินคงเหลือ พอเรากดไปที่ถอนยอดเงินคงเหลือ ค่ะก็จะมีธนาคาร มี True Money Wallet มีอื่นๆ ให้เราเลือกว่าเราต้องการจะถอนยอดเงินค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเข้าไปที่บัญชีไหน ไปที่ ธนาคารไหนนะคะ ก็ง่ายๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปผูกกับแอป TikTok Seller สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ